เที่ยวกันไปในแสงตะวัน ท่องกันไปใต้ท้องนภา จะปีนเขาล่องแม่น้ำเที่ยวป่าสวนเสหากับแสงแดดสาด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมยงยุทธมยลาภและรายการปลรักเมืองไทยกันอีกเช่นเคยครับในช่วงนี้เรายังอยู่กันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับแต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปเลือกซื้อเลือกชิมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดที่วังน้ำเขียวฟาร์มกันนะครับและในฟาร์มที่ว่านี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเราเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ
วังน้ำเขียวฟาร์ม หรือที่รู้จักกันในชื่อ Mister Mushroom นั้น เป็นฟาร์มเพาะเห็ดแบบออร์แกนิก ปลอดสารพิษและติดแอร์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานค่ะ โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้าไปชมพื้นที่ในฟาร์มเพาะเห็ดอย่างใกล้ชิด ซึ่งภายในฟาร์มนั้นก็มีเห็ดอยู่มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดนางรมทอง เห็ดนางรมฮังการี เห็ดนางนวลค่ะ และเมื่อเห็ดชนิดต่างๆโตเต็มที่แล้ว จะนำออกมาจัดวางจำหน่าย ให้นักท่องเที่ยวหรือร้านอาหารที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มาเลือกซื้อกลับไปทำอาหารมื้อแสนอร่อยกันค่ะ และเห็ดเหล่านี้นะคะ ยังนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเวลานาน เช่นน้ำพริกเห็ดรสต่างๆ แหนมเห็ดหอม เห็ดสามรส หรือจะเป็นอาหารทานเล่นที่มีความอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการกันได้นะคะ ซึ่งทางร้านจำหน่ายก็ได้จัดไว้ให้ได้ลองชิม หากสนใจก็สามารถซื้อกลับไปทาน หรือจะนำไปเป็นของฝากก็ยังมีเห็ดแปรรูปให้เลือกอีกมากมายค่ะ นอกจากสินค้าจากเห็ดที่วางจำหน่ายแล้ว ที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของที่ระลึก ทั้งเสื้อลาย Mister Mushroom กล่องเก็บนามบัตร นาฬิกาตั้งโต๊ะ พวงกุญแจ รวมไปถึงโลชั่นสูตรต่างๆที่ทำจากเห็ดค่ะ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นทางส่วนของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดนะครับ แต่ละชนิดอันดับแรกนี่ครับอันดับหนึ่งก็จะเป็น หมูยอนะครับ เห็ดหอมเนกเก็ตเห็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น เบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เฟรนช์ฟรายเห็ดออรินจิครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเห็ดหอมครับ สุดท้ายเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น น้ำเห็ดสามเซียน น้ำเห็ดเพื่อสุขภาพของเรานะครับ